ดูกะบองโอนกูกุบคะแนนอธิบายเฮอนะครับผมพบกับผมจ้องไฟส่งสินน้องอาร์ตนะครับ
ไปวัดพ่อจะของมาให้ถ่ายคลิป
นี่ก็พายายทวดออกกำลังกายกับพายวัดนะครับผม
อยู่นะอยู่นะ
ยามไม่ใช่เอ้ยยายม้วนยามมาให้นะ ยายม้วนยามมาให้นะยายม้วน มาวัดมาดู
อยู่งานทางหนา
ตั้งขนาด
ใต้ด่านเขาเบิ่ง
โอ้ย
กินหยาไปนะ
กระสั่งกับคนมันยางเนาะ
กินไปนะมันกินแซ่บ
มันกินก็สร้างมันกินยังเยอะของเฮาอยู่ ของคนอื่นเขายัง ไปย่างไว้ย่างไว้ให้อา วัดด้วยวะ
ลูกไอ้ลูก
วัดมา วัดมา วัดมา
ไปกินน้ำคอคุณไป
เยอะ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 ครับผมมา
ก็ เป็นรอบปีนะครับผมที่เราพาออกเดินทั้งสองเชือกนะครับผมพร้อมกันนะครับ
ขอคุณเอาอันนี้ให้เขา
โทษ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 
อยากกินงานนั่นดิ
ได้ บ่มีเขียวก็กินได้อยู่ว่าเขาว่ากล้วย
ย่างไปหนาวละนาย
ว้าย มันมาเบียดกันคนว้าย พี่กูสิบ่เตะเลยเขา
ย่างไปหนาว
เฮ้ย ไปตายเอาข่อย
มานี่มานี่มานี่พืช
ครับเร็วน้องวัดเร็ว
ก็ยังไงให้ยังจะสีดดิเด่นไม่แยงตาเนี่ยนะ
มาวัดวัด
คือนั่นแหละให้มันกินจะสัตว์เลยทางเท้า ทางเท้ากินจะสัตว์เลยครับทางเท้า
กินไปบ่นี่
บอกไปด้วยนะมันยาวเลย
มันเคยกินด้วย
ครับผม
เฮ้ย ของมันกินมาเด็กก็จะให้กินเนาะ
อันนี้เจ้าเด้อแต้มเด้อเจ้า พ่อนั่นแต้ม
โตเอ็นเปลี่ยน ครับวัดครับสวยเลย
ครับสวยเลยลูกครับสวย
ครับ
เอ้ย
ออกกำลังกายเนาะ
ครับผม
มาไอ้ยายทวดมาลูกเร็ว โอ้ยยังเสียบยังไง ผมเป็นยังไงบ้าไม่ไผ่
จักหน่อยอากแล้ว
มันเป็นก้อนนะมันยังบ่ขาด
เคยขาดตีอันนี้ไรสำนักงานเนาะ พาดเลยวะ
เอาไปก่อนไปก่อน
ไม่ได้แวะยังเขาเรียกเขาเฮือนเขาเอา
ไป ขึ้นแล้ว
พาออกเดินกำลังกายนะครับผม
อะไรวัดครับผม
ก็จะออกเดินทีนะครับ สำหรับยายทองคำกับพายวัดนะครับผม
นานหลานกับไอ้หลานกับเนี่ย
ลีน
มาออกกำลังกาย
ลูนกับทวดนะครับออกเดินด้วยกันนะครับวันนี้นะครับผม ตอนนี้ก็จะเดินช้านิดนึงนะครับ
โอ้ลูกขันจะปีขึ้นนี่
โอ้ ไปจุกเอาฮอตในยามนะครับผม สลัดโพดนะครับ
ครับ สวัสดีครับไปสวยเลยอยากกินอ่ะน้องวัด
สวัสดีครับกันเลยครับสวย
ไม่ใช่ไม่ใช่เลยไม่สวยเลยนี่
ขา เยอะ สวยก็เป็นผู้สาวตัวเนาะเขาก็สิว่า
เรื่องให้ยายทวดด้วยนะ อยากให้ยายทวดบ้างสิลูก
สิกินอย่างเดียวตัวเขานี่
เสียบ่ละ งานเดียว ไอ้คุณชาย
ใช่
อร่อยไหมคุณชายครับ สวัสดีครับมาเร็วคุณชาย
ครับสวยขา
สวัสดีครับคุณชายกินอะไรหน้าอร่อยจังยายทวดไม่เห็นได้กินเลย
เจ็บตัวไปไหน
กินแต่คุณชายอย่างเดียวไปเดินออกกำลังกายมา
ไอ้รูปหล่อผมยาว ผมยาวขายาว
นี่ก็พาออกเดินกำลังกายตอนเช้านะครับผมออกกำลังกายตอนเช้านะครับ
โอ้ยก็สิเสียผักเนาะเทวดาเอ้ย
ยังมาหอดครึ่งบาทเลยครับผมหมดแล้ว ครึ่งย่ามครับ
เดี๋ยวก่อนลูกพี่เดี๋ยวก่อนโอ้แป๊บนึง ครับผม
ครับผม
เอามา
ก็ตัวสูงเกือบเท่า คุณพ่อทองคำนั่น
มันยังสูงกว่าไปสูงกว่าหรอ กัน175เลยสูงกว่ากันนี่เมื่อก่อนนี้มัน
คุณยายทวดก็เดินตามหลังมานะครับ
เกี่ยวที่ขาเปียกเลยวะ ยายทวดมานี่ยายทวด กินมันเผานี่ลูกเลย มาคุณแม่มาคุณแม่ กินกับร้านเร็ว
ให้ทวดกินด้วยนะครับผม
โอ้น้องวัดแบ่งให้ยายทวดกินบ้างสิถอยนะลูกเร็ว
ถอยลูก
ทวดบ้างเออยายทวดนะเอามาให้ยายทวดกินน้ำเนี่ยโอ้
ถอยลูกถอย
มา กินเลยกินเลย
มาทวดมา
น้ำไม่ได้แม่ไปเยี่ยวน้ำเลย
รถเด้อ
โอ้น้ำว่าฝุ่น
อาวัดมันหยาดรถดิลุง
มาใกล้ๆไหมอาร์ต
อย่าแต่เขาเลี้ยวมา ถ้าเลี้ยวมาต้องเบียดไปทางฝุ่นดิ ยังใกล้ๆเป็นวะ
กูเลย มีวันพระเราไม่ยังหรอ
ใกล้ๆใกล้ๆ
แค่ครบหน้าที่เห็นไหมนาย
ฮะ
ครบหน้าที่ไง
เดี๋ยว6 นาทีเลย เพื่อนช้างก็ เยอะนะครับบ้าน20หลังนะครับผมนี่ แล้วก็เป็นชุ้มช้าง อ้วนนะครับผม
ช่วยเดินไม่ทันหลานเลยน้องอาร์ต
อ้วนหมดนะครับ ยายทวดเดินไม่ทันหลานเลยนุ่น
โอ้หลานวัยรุ่นเนาะโอ้ยแบ่งยายทวดบ้างสิไอ้น้องวัด แบ่งให้ยายทวดบ้าง เมื่อปี
สวัสดีร่างวันก็สวัสดีได้นะครับไปว่านี่
เนาะคือปะ
มันพุซ่าดิ
ล็อกเลย เก็บนอกไปทางกันทางเอ้า
ครับนี่ก็ วันนี้วันพระนะครับเลยมาไหว้ พ่อปู่โกศล แห่งหมู่บ้าน20หลังนะครับผม
วันนี้ก็พาน้องวัดมาด้วยนะครับ
น้องวัดได้ ไหว้นะครับผม
สงสัยจะได้ของกล้วยพ่อปู่กินมั้ง
สงสัยจะมาขอกล้วยคุณปู่กันมั้งนี่พ่อปู่นี่
ครับพ่อปู่ครับ
ครับสวยแล้วลูกครับสวย
สวัสดีพ่อปู่แล้วลูกเร็วเอาของพ่อปู่ยังลูก
นี่
เดี๋ยวถอยก่อนน้องวัดถอยก่อนครับเร็ว
หวัดดีหวัดดีเพื่อนก่อนครับหวัดดีเพื่อนก่อน
ครับเร็วของพ่อปู่กันเร็ว
เอา
ครับ
เอา
ครับก่อน
ว้าย หูนี่ ว้า
นิ่งโง่รับตายางยกทาง
ครับ
ไปขอกล้วยพ่อปู่กินแล้วไพวัดนุ่น
หมูกินข้าวน้องอาร์ต ก็ไม่อยากกินเลย โอ้
นี่ก็เป็นปู่โกศลนะครับ
ขอบคุณพ่อปู่นะครับพ่อปู่ครับลูกหลานขอกินนะครับผมน้องวัด
ถอยลูกถอยลูก
เยอะเยอะ
สวัสดีครับเพื่อนก่อนครับสวยเรื่อง
ครับมาเร็วครับมาเร็วครับพ่อปู่เร็วครับพ่อปู่เร็วสวย ครับ
วันนี้พ่อปู่เลี้ยงอาหารไพวัดไปแล้วนะครับผม
ไป ไปครับลูกหลานมาไปเรื่อย
วันนี้เราก็มาไหว้พ่อปู่ตั้งแต่ตอนเช้าแล้วนะครับ จนวันพระนะครับ มันกินบ่ได้
มาน้องวัดมานี่เลยน้องวัด
ถอยทวด ย่างกลับเลยดิทางบน ฮะ อะไร
เอาตอนกลับเข้าบ้าน หน้าบ้าน
ครับนี่ก็มาถึงหน้าบ้านแล้วนะครับผม
ก็ไปมาให้มันไปเอาเลย
บ่ สั่งออกไปแล้วงานแล้ว
มา
วัดมามา
เด็กวัดรอคุณยายนะครับตั้งแต่นู่นมาที่น้องอาจูมานี่ไม่รอคุณยายนะครับ มาถึงหน้าบ้านตัวเองมารอคุณยายนะครับ กลัวคุณยายไม่กลับบ้านด้วยนะครับดู เห็นกล้วยนี่วิ่งมาหากล้วยอย่างเดียวไม่ห่วงคุณยายเลยนะครับ สุดหล่อของเรานี่
สวัสดีเพื่อนเก่าหน่อยสิ
สวัสดีน้องหน่อยนู่นน้องก็อยู่นู่น
สวัสดีน้องหน่อยเร็ว
น้องรอหน้าบ้านทั้งสองตัวด้วยนะ โอ้ทอคุณมันมีกล้วยให้พี่กินเลยวันนี้
วันนี้อันนี้เร็ว ทักน้องกันเร็วเสียงกันเร็วเสียง
เบียนไปเบียนไป
เสียงสวัสดีน้องกันเร็ว
เรือ
จับพี่น้องกันเร็ว
ไปกินน้ำหนองเนี่ย
มา
ครับผมนี่ก็จะกลับบ้านนะครับ
เป็นยังน้องอาร์ต
เสร็จแล้วครับ
ขอ
ครับผมก็สำหรับคลิปต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม
คลิปละ
ถ้าไม่ FC ท่านใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องพายส่งเสด็จน้องอาร์ตกันด้วยนะครับผม แล้วก็รอติดตามคลิปหน้านะครับว่าจะเป็นคลิปนั้นก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อได้รับการแจ้งเตือนใหม่ๆจากช่องพายส่งเสด็จน้องอาร์ตนะครับ
มาวัด
สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม